สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าจะพามาแนะนำให้รู้จักร้านอาหารไทยในใจกลางกรุง Tokyo เลยนะคะ ชื่อร้าน Oriental Bangkok นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ได้รับความนิยม มากอันดับต้นๆนะคะของ Tokyo นะคะ วิธีการเดินทางมานะคะลมแรงนะคะ <laughs> วิธีการเดินทางมานะคะ เรามาสายยามาโนเตะนะคะ มาลงที่สถานีเมโกโรค่ะ ออกมาแล้วก็ จะเห็นตามแยกนี้นะคะ เดี๋ยวเดินตามป้าไปเลยค่ะ หลังจากที่เราออกจากสถานีเมโกรนะคะ เราก็เดินข้ามถนนมา แล้วก็ ข้ามอีกนิดนึงตรงมาเรื่อยๆ เดินประมาณ 7 นาทีนะคะ ตอนนี้ เรามาอยู่หน้าร้าน Oriental Bangkok แล้วนะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติที่อยู่ในย่านเมโกรนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนไทยหรือชาติไหนๆก็ชอบรับประทานอาหารไทยค่ะ เชิญตามป้าเข้ามาได้เลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าลายอาหารบุฟเฟ่อาหารไทยของร้าน Bangkok Oriental แล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะสำหรับอาหารมื้อกลางวันบุฟเฟ่นี้นะคะ ราคา 1,080 เยนค่ะ ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์เพิ่มอีก 100 เยนเป็น 1,180 เยนค่ะ ใครอยู่แถวเมโกรนะคะ หรือใกล้เคียง เชิญแวะมารับประทานอาหาร อร่อยๆได้ที่ Bangkok Oriental นะคะ โดยมี อาหารไทยรอท่านอยู่ที่นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะจะขอแนะนำเจ้าของร้านผู้บริหารร้าน Bangkok Oriental นะคะ คือคุณยศวัฒน์พื้นบาทเจริญกิจนะคะ ซึ่ง ตั้งรกรากเรียกตั้งรกรากเลยนะคะ อยู่ญี่ปุ่นมา 21 ปีค่ะ เป็นทั้งเจ้าของร้านอาหารไทยและเอเชียซูเปอร์สโตร์ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับพี่ต้อยครับฮะ
คุณน้อยนะคะหรือคุณ
ฮะ ยศวัฒน์ครับผมฮะ
ยศวัฒน์นะคะ เป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จท่านหนึ่งในญี่ปุ่นนะคะ
ฮะ <laughs> ขอบคุณมากครับผมฮะ
ค่ะ 21 ปีที่
อืม
คุณน้อยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ
ธุรกิจ
ธุรกิจตั้งแต่เริ่มธุรกิจมาก็ถือว่าราบรื่นเนาะแต่ก็มีอุปสรรคบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่ในขณะเดียวกันการทำงานเราก็พยายามแก้ปัญหาไปแต่ถึงจุดนี้ก็ถือว่าธุรกิจเราอยู่ตัวแล้วครับพี่ต้อยครับ20 กว่าปีครับผม
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะเพราะว่าก็เห็นคุณน้อยมานะคะ
ครับผม
20 ปีเต็มที่ป้าอยู่ญี่ปุ่นนะคะ
<laughs> ใช่ใช่รู้จักกันมานานครับ
ค่ะ ก็พยายาม ไป
อุดหนุน
อุดหนุนร้านเอเชียค่ะซึ่งเป็น
<laughs> แวะเวียนไปทักทายใช่ใช่
ร้าน store ไทยที่มีของสมบูรณ์แบบ
ครบวงจรฮะ <laughs> ฮะ
นะคะสมบูรณ์ ครบวงจรนะคะ
ฮะ
ซึ่ง ท่านที่ต้องการผักหรือเครื่องปรุงต่างๆมีครบค่ะ
อืม
เพราะป้านี่สำรวจ survey มาหลายที่แล้ว ชอบใจที่เอเชียซูเปอร์สโตร์ที่สุดค่ะนะคะ อย่างร้านอาหารไทยเนี่ย
อืม
คุณน้อยมีความตั้งใจยังไงเกี่ยวกับการทำร้านอาหารไทยในประเทศญี่ปุ่นคะ
อืม ส่วนหนึ่งเผอิญว่าเรามาพบร้านที่มันใหญ่พอเหมาะที่เราจะบริหารนะครับแล้วก็ประจวบกับวัตถุดิบที่เรามีพวกเครื่องปรุงซอสหรือว่าวัตถุดิบทุกอย่างเพราะเรามีพร้อมเลยมาลงทุนและขณะเดียวกันเนี่ยทำเลนี้เป็นทำเลต่างชาติก็สามารถที่จะเผยแพร่ในลักษณะวัฒนธรรมไทยเพราะการตกแต่ง ผมเองนำวัตถุดิบตกแต่งมาจากเมืองไทยทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะสวยงามมากค่ะ
สื่อถึงความเป็นไทยแล้วก็ความอ่อนช้อย
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องการแต่งกายของพนักงานผมก็สื่อถึงเรื่อง วัฒนธรรมการแต่งกายการพูดจาแม้แต่อาหารที่เราสื่อทุกวันนี้
ค่ะ
ผมจะเน้นเรื่องอาหารไทยที่มีรสเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มนะฮะแล้วก็การตกแต่งทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสื่อจากความเป็นไทยเพราะว่าจริงๆศิลปะไทยอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะนำเสนอได้ทุกอย่างนะครับพูดถึง
ค่ะ ค่ะเท่าที่เห็นอาหารนะคะแล้วก็บรรยากาศในร้านนี่
ฮะ ฮะฮะ
รู้สึกภูมิใจมากนะคะที่คุณน้อยประสบความสำเร็จในการทำร้านอาหาร
ฮะ
ซึ่งคุณน้อยก็ฝ่าฟันมาเยอะนะคะสำหรับร้านอาหารและก็ store ไทยนะคะท่านที่อยู่แถวใกล้เมกุโรนะคะหรือจากที่อื่นเวลามาสถานทูตไทยนะคะหิวอาหารไทยอยากทานอาหารไทย
อ่าใช่ครับ ฮะ อืม
ขอเชิญแวะมาได้ที่ Bangkok Oriental นะคะเดินจากสถานี7 นาทีค่ะ อิ่มแล้วค่ะกลิ้งลงมาเลยค่ะอาหารอร่อยจริงๆค่ะต้องขอขอบคุณคุณ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ต้อย <laughs> ครับผม
น้อยนะคะ อาหารอร่อยจริงๆ
อ่า
ไม่อวยนะคะไม่อวยถ้าไม่อร่อยไม่บอกอะค่ะว่า
ฮะ
อร่อยหรือไม่อร่อยนี่แต่วันนี้อร่อยคืออร่อยค่ะขอเชิญแวะมาชิมมาพบกับคุณน้อยได้ที่นี่ประจำนะคะ1,080 เยนค่ะ80 เยน เพิ่มอีก100 เยนในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ขอเชิญพบกับ คุณน้อยและร้าน Bangkok Oriental นะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับ การได้ชม ในการรีวิวอาหารของป้าวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ